You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
ในส่วนของไทยยูเนียนนะคะที่ มีการประกาศแจ้งตลาดเมื่อคืนนี้เมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะว่ามีการตัดสินใจที่จะถอนการลงทุน Red Lobster นะคะ ออกจาก เป็น strategic investment นะคะซึ่ง จริงๆแล้ว ภาพ ข้อเงื่อนไขนะคะในแง่ของการตัดสินใจนี้นะคะก็คือประเด็นที่1เนี่ยบริษัทก็ให้ความเห็นว่า แนวโน้มของธุรกิจ ร้านอาหารนะคะ ในสหรัฐเนี่ยยังคง ค่อนข้างโดนกดดันนะคะจากกำลังซื้อที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะในภาพใหญ่ อันที่2เนี่ยก็ หลังจากที่บริษัทมีการทำในแง่ของ strategic plan สำหรับปี 2030 เนี่ยก็มองว่า ธุรกิจ Red Lobster เนี่ยอาจจะไม่ได้สอดคล้องกับในแง่ของแผนการลงทุนในอนาคตอีกต่อไปนะคะก็เลยมีการตัดสินใจดังกล่าว ผลของมันนะคะของการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้บริษัทเนี่ยจะต้องมีการตั้ง impairment นะคะด้อยค่าในรายการในการลงทุนนี้เนี่ยประมาณ 18,500 ล้านบาทนะคะหรือว่าประมาณ530 ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงไตรมาส 4ของปี 66 นะคะหรือว่าเป็นช่วงงบที่กำลังจะประกาศในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ที่จะถึงนะคะ อันนี้เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่2นะคะในแง่ของการ ประกาศ ของทาง TU ก็จะมีโครงการในการซื้อหุ้นคืนนะคะ ด้วยวงเงินสูงสุดไม่เกิน 3,600 ล้านนะคะตั้งเป้าจำนวนหุ้นไม่เกิน200 ล้านหุ้นหรือคิดเป็นประมาณ 4.3% โดยประมาณนะคะ period ในการเข้าซื้อหุ้นนะคะเข้าซื้อคืนหุ้น ในโครงการรอบนี้ก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์จนถึง 30 มิถุนายนนะคะ จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยเอามาหารเฉลี่ยนะคะก็ต้นทุนการซื้อคืนเฉลี่ยก็จะไม่เกิน 18 บาทต่อหุ้นก็
อืม
ยังสูงกว่าค่า ราคาปัจจุบันอยู่พอสมควรนะคะเราคิดว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนในระยะสั้นได้ด้วยนะคะทีนี้เรากลับมาดูผลกระทบนะคะในแง่ของการตัดสินใจการถอนการลงทุน
อืม
Red Lobster นะคะซึ่งก็ลงทุนมาสักระยะใหญ่ๆนะคะตั้งแต่ปี
ใช่
2016 นะคะ
อืมๆ
แล้วก็มีการเปลี่ยน structure มีการพยายามปรับโครงสร้างธุรกิจนะคะปรับในแง่ของ operation ต่างๆเพื่อที่จะ turn around แต่ว่าดูเหมือนว่ามันก็ทำได้ยากกว่าที่อาจจะมีการคาดการณ์กันไว้นะคะผลของมันในการตัดสินใจรอบนี้นะคะก็คือจะทำให้ อันที่1เนี่ยงบในไตรมาส 4 แล้วก็งบปี 2023 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น จะกลายเป็นขาดทุนสุทธินะคะถ้าประเมินจาก forecast ของเราก่อนหน้าเนี่ยรวมกับผลของการตั้งสำรองที่ประมาณ 18,500 ล้านเนี่ยก็คาดว่าจะมีผลเป็น net loss ประมาณสัก 13,500 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ จะทำให้ net DE นะคะปรับเพิ่มขึ้นนะคะจากในช่วงสิ้นไตรมาส 3 ที่อยู่ที่ 0.65 ก็จะกลายเป็น 0.84 นะคะถ้าเกิด adjust ในแง่ของ impairment ตรงนี้เข้าไปนะคะอย่างไรก็ตามด้วย ratio net DE ที่ 0.84 เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบกับ ใน operation ในด้านไหนหรือว่าfinancing ด้านไหนนะคะเพราะว่า covenants เนี่ยยังอยู่ ระดับดังกล่าวต่ำกว่า covenant ที่ 2 เท่านะคะแต่ประเด็นก็จะมีในส่วนของความสามารถในการจ่ายดอกเบี้ยนะคะ covenant ตรงนั้นเนี่ยมีการกำหนดไว้ที่ไม่เกิน 3 เท่านะคะหรือ ICR เนี่ย ไปกระทบกับเงื่อนไขของหุ้นกู้อยู่ 2 ชุดนะคะ อันนี้จะต้องมีการขออนุมัติผู้ถือหุ้นกู้นะคะในการ
หุ้นกู้
waive ประเด็นนี้นะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการที่มีผลขาดทุนสุทธิเนี่ยทำให้ ติดข้อกำหนดในการจ่ายปันผลซึ่งบริษัทมองว่าการตั้งสำรองดังกล่าวเนี่ยเป็นรายการที่ไม่ใช่เงินสดเพราะฉะนั้นเนี่ย
Non-cash item อา
ใช่ non cash item ก็เลยอยากที่จะก็เลยจะมีการขออนุมัติกับผู้ถือหุ้นกู้ในประเด็นนี้ด้วยนะคะซึ่งก็จะมีอยู่5 tranche นะคะสำหรับหุ้นกู้ที่ติดข้อกำหนดนี้นะคะ การดำเนินการนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภานะคะหลังจากที่มีการประกาศงบไปแล้วนะคะอันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทางบริษัทจะต้องมีการบริหารจัดการนะคะ แล้วก็ทำให้ เบื้องต้นเนี่ยบริษัทคิดว่าน่าจะไม่ได้กระทบกับเรื่องของแผนการจ่าย ความสามารถในการจ่ายปันผลนะคะของผลการดำเนินงานในปี 2023 อย่างไรก็ตามประเด็นนี้อาจจะต้องรอผลในความชัดเจนนะคะว่าผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยจะอนุมัติ ตามที่บริษัทร้องขอหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นประเด็นแรก
อืม พี่ทิพย์ครับขออนุญาตนิดนึง
ส่วน ค่ะเชิญเลยค่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมันใช้เสียง50หรือ3ใน4เอ้ย50หรือ 75% นะพี่น่าจะครึ่งหนึ่งเนาะ
สำหรับในแง่ของ Covenant ใช้ 25% ส่วน
โอ้
เรื่องของหุ้นกู้
โอเค
ไม่ใช่ตัวปันผลใช้ 50 ค่ะก็เอาสรุปเป็นว่า
อาโอเค
maximum ก็ 50 นะคะครึ่งหนึ่ง
โอเคอะได้ครับโอเคต่อเลยครับ
นะคะ ค่ะ แล้วก็โอเคอีกประเด็นผลกระทบใน short term ก็จะมีเรื่องที่เล่าไปนะคะมีอีกเรื่องนึงก็คือ book value ก็อาจจะปรับลดลงเนอะเพราะว่าตัว impair เนี่ยมันถ้าคิดเป็นต่อหุ้นก็เกือบๆ4บาทนะคะก็จะทำให้
เยอะ
book value นะสิ้นปี 2023 เนี่ยตามที่เราประเมินอาจจะลดลงมาเหลือที่ 13.7 บาทจากเดิมที่ 16.9 บาทต่อหุ้นนะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากนี้นะคะ ผลขาดทุนหรือกำไรก็ตามจากผลการดำเนินงานของ Red Lobster เนี่ยก็จะไม่ได้ถูกเข้ามารวมอยู่ใน การรายงานผล การดำเนินงานของ TU ตั้งแต่ไตรมาส 1ของปีนี้นะคะปี 2024 เป็นต้นไปละเพราะว่าจะถูกเซตเป็นการลงทุนเพื่อขายละนะคะ แล้วก็ ความกังวลหรือว่า ของตลาดเนี่ยที่กังวลว่าเอ๊ะTU ยังมีความจำเป็นที่จะต้องไป support ในแง่ของทางความช่วยเหลือทางการเงินต่อไปหรือเปล่านะคะบริษัทก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างชัดนะคะว่าก็คงจะไม่ได้มีเพิ่มเติมหลังจากนี้ละนะคะอันนี้ก็อาจจะปลดล็อกไปได้ระดับหนึ่งอันที่2เนี่ยเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันอาจจะมีแค่เรื่องธุรกิจอาหารทะเลแช่แข็งใน US เท่านั้นเองนะคะที่มีทำธุรกรรมร่วมกับทาง Red Lobster แต่ว่าก็ทางผู้บริหารก็ให้คอมเมนต์ว่าในประเด็นดังกล่าวนี้น่าจะมีผลค่อนข้างจำกัดหรือว่าแทบจะไม่มีนะคะเพราะว่าก็ยังมีศักยภาพในการหาลูกค้าเพิ่มเติมเพื่อที่ชดเชยถ้าเกิดว่าเซลล์ตรงนี้มันหายไปนะคะก็โดยรวมเนี่ยเรามองว่าค่อนข้างเป็นบวกในระยะยาวนะคิดว่า
อืม ครับ
overhang ที่ตลาดเคยกังวลจาก operation ของ Red Lobster เนี่ยน่าจะจบนะคะ ก็ short term ก็อาจจะมี
อืม
noise เรื่องของการบริหารจัดการต่างๆที่เล่าไปแล้วนะคะก็ทำให้ ก็ถ้าราคาหุ้นมีการ soft ลงนะคะสำหรับในช่วงสั้นเนี่ยเราคิดว่ามองเป็นโอกาสในการลงทุนมากกว่านะคะ
อืม
ผลการดำเนินงานนะคะอย่างที่เรียนก็คือผลปีนี้ปี 2023 ที่จะรายงานอาจจะมีผลขาดทุนอยู่ในกรอบประมาณสักหมื่นกว่าล้านนะคะแต่ว่าจากการที่ไม่ได้รวมผลขาดทุนในปี 2024 และ 25 เนี่ยทำให้ earning forecast ของเราเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 10 ถึง 8% โดย incorporate เรื่องของ transaction Red Lobster เป็นหลักเนาะก็จะกลายเป็น
อืม
7,500 ล้านกับ 7,900 ล้านตามลำดับนะคะก็ดูน่าสนใจในแง่ของ earning ที่จะฟื้นตัวนะคะ สำหรับราคาเนี่ยเรามีการ fine tune ตัว multiple ใน ของธุรกิจ TU ลงนิดหน่อยนะคะซึ่งก็จะ reflect เข้าไปใน target ที่ใหม่อยู่ที่ 16.7 แต่ก็ยังคง maintain outperform นะคะเพราะว่าใน long term เนี่ยเราคิดว่าภาพมันจะเคลียร์ขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะก็ประมาณนี้
จริงๆผมเห็นด้วยเหมือนพี่ทิพย์เลยนะแล้ว <coughs> ถ้าผมลองมองย้อนกลับไปตอนที่ผมเคยเป็นนักวิเคราะห์นะแล้วถ้ามีข่าวแบบนี้ออกนะผมจะจากหัวข้อว่าเจ็บแต่จบ นะเพราะว่าจริงๆ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
Red Lobster เนี่ยคือแบบดึงประมาณการมาเยอะนะครับแล้วก็นักวิเคราะห์สมัยตอนที่ผมเคยทำผมก็เคยเข้าไปอยู่ในห้องประชุมด้วยก็คือหลายคนก็ถามทุก meeting อะนะครับเนี่ยผมว่าผู้บริหารเขาคงแบบเล็งเห็นแล้วว่าระยะสั้นก็ยอมไปนะครับแล้วกลับมาตั้งลำกันใหม่แล้วก็เพื่อในอนาคตพี่ที่ผมถามนิดนึงคือโอเคสมมติเรานับในแง่ของ Red Lobster ที่มันมีงบกำไรขาดทุนที่กลับ TU เข้ามาแต่สมมติเรานับในแง่ของทางอ้อมอะอย่างเช่น ITC และตัวอื่นๆหรือแม้กระทั่ง TU ธุรกิจในไทยเองอะมันมีการส่งไปขายที่นั่นรับรายได้อะไรกันมาที่มันเป็นเหมือนแบบ cross sell ที่มันอาจจะต้องมีการปรับตรงนี้ด้วยไหมครับถ้าเราไม่นับเฉพาะตัว Red Lobster ที่มันอยู่ under TU อะครับพี่
ก็อย่างก็จะมีธุรกิจขาย raw mat ให้กับ Red Lobster เนาะในส่วนของธุรกิจอาหารแช่แข็งเนี่ย
อา อืม
จะมีเฉพาะที่ US เป็นหลักส่วนที่เหลือเนี่ยอย่าง
อืม
ITC หรืออื่นๆพวก ทูน่าต่างๆเนี่ยไม่มีนะคะ
ครับ
วงเงินในกรอบธุรกิจอย่างที่เขาเคยเปิดเผยเมื่อตอนช่วงที่มีการ acquire ธุรกิจนี้เข้ามาเมื่อปี 2016 เนี่ย ธุรกิจไซส์ในตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ50ล้านเหรียญก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ
โอเค อืม
ก็อาจจะขยับตัวเลขอาจจะขยับจากตรงนั้นอาจจะเพิ่มขึ้นแล้วจากช่วงเวลาดังกล่าวนะก็หลายปีละแต่ว่าเราคิดว่าไซส์ของธุรกิจมันไม่ได้มี
โอเคเข้าใจ
ผลอย่างมีนัยยะขนาดนั้นกับ operation โดยรวมของ
อืม
TU ค่ะ
ครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผู้ถือหุ้นใหม่เจ้าของใหม่ของ Red Lobster เขาอะเขาก็อาจจะยังซื้อของ TU อยู่ก็ได้นะอันนี้อย่าเพิ่งไปมองแบบแง่ลบเกินไปต้องแบบ terminate contract ออกหมดอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะแต่เดี๋ยวเราต้องมานั่งดูนะแต่ว่าถ้าดูจากไซส์มันก็ไม่ได้เป็น
ค่ะ
proportion แบบใหญ่มากนักนะครับแล้วก็
ใช่
เรื่องของ Bank DE ผมว่ามันเข้าใจกันได้นะ covenant แล้วก็ DE ซึ่งมันก็เป็น non cash item ผมว่าถ้าคนรายละเอียดลงไปในเชิงลึกเนี่ยผมว่าเขาอาจจะมองเป็นระยะยาวเป็นบวกด้วยซ้ำในระยะยาวนะครับก็คิดเหมือนกันนะวันนี้ราคาหุ้นอาจจะตอบรับในเชิงลบแต่ผมว่าไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วเราผมเผลอๆผมคิดว่ามันเป็นโอกาสในการซื้อด้วยนะเพราะว่าถ้าจบช็อตนี้ไปเนี่ยบางทีเรื่องที่แบบเป็นตัว drag อะมันก็เหมือนกับสลัดทิ้งไปแล้วก็เหมือนแบบไปกันต่อนะครับแล้วก็ราคาหุ้นก็อยู่ในกรอบ valuation ที่ PE ไม่ได้สูงมากด้วยซ้ำนะครับก็อยู่ในกรอบค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำนะครับก็ฝากตัวนี้ไว้แนะนำด้วยนะครับก็ใช้จังหวะนี้แหละจังหวะตลาดหุ้นไม่ดีเนี่ยเซเซเป๋ๆแล้ววันนี้มีข่าวลบเนี่ยเผลอๆใครไม่มีหุ้น TU นะอาจจะกลับมามอนิเตอร์ได้ นะครับก็
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะของการไม่ได้แนะนำเป็นตัว stock pick นะครับแต่ว่าแนะนำเป็นลักษณะของการ รอซื้อและจริงๆแล้วผมอยากจะบอกนะว่าถ้าใครเนี่ยนะครับลองดูราคาหุ้นดีๆเนี่ยมีคนรู้นะครับมันจะมาแดง3แท่งแดงก่อนข่าวออกแบบนี้ไม่เป็นไปไม่ได้อะนะครับเนี่ย3แท่งแดงกดลงมานะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย คนที่อาจจะมีลักษณะของการมี position ใดๆเนี่ยพอมีข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีการกลับ position และนั่นแหละเป็นจุดในการที่คุณอาจสามารถทยอยสะสมได้นะผมดูทรงแบบนี้นะดูทรงแบบนี้นะมองด้วยตาเปล่าๆนะ13บาท10 13บาท80เนี่ยผมว่าซื้อได้ละ